สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บ้านนอกบ้านนา ชาแนล นะคะ ทำไมถึงมาในผักสวนครัวคะ <laughs> จะมาเอาใบอารมณ์ดีค่ะ <laughs> นี่ค่ะ น้องจะมาเอาใบอารมณ์ดีนะคะ ว่า จะต้มไก่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บใบอารมณ์ดีกันนะคะ ดูค่ะ มันสูงท่วมหัวหน้าแล้วค่ะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมันแก่เกินค่ะ เดี๋ยวเราไปต้มยำไก่แบบภาคเหนือนะคะ เอาใส่ใบอารมณ์ดีด้วย ถ้าน่าจะอร่อยเนาะค่ะ เดี๋ยวขอเก็บเนี่ยค่ะ เอาไปสักสี่ห้าใบพอเนาะค่ะ โอ้ยมันสูงท่วมหัวหน้าเลยได้ดูแค่นี้ค่ะ งามมากเลย หอมตลบอบอวนไปทั่วเลย เดี๋ยวเก็บสักสองสามใบเนาะค่ะ นี่ค่ะ เอาใบอ่อนๆพอแล้วค่ะ พี่สาวน่าบอกว่าให้หักมันเข้ามันจะได้แตกเป็นพุ่มวะ เราก็ไม่อยากหักมันเป็นพุ่มเนาะค่ะ พอละเดี๋ยวเมา <laughs> ดูต้นนี้ค่ะ โอ้ยต้นนี้งามงามค่ะ ต้นนี้ไม่สูงเท่าไหร่แต่มันงามเป็นพุ่มอยู่ค่ะนี่ แต่ต้นนี้สิสามสี่ต้นเนี่ยดูสิคะท่วมหัวหน้าเลย มันมีหลายพันธุ์ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ต้น อันนี้ต้นแบบนี่ค่ะ ต้นแบบเตี้ย ดูสิคะบานดอกเร็ว นี่ดอกไม้ก็สวยๆค่ะ อันนั้น ต้นพริกค่ะ ดู ต้นพริกฝรั่งไม่รู้เผ็ดหรือเปล่าค่ะนาปลูกซื้อมาปลูกจำได้ไหมคะตอนนั้นพริกเต็มต้นเลยค่ะนี่ ดกออกพึกเลย ดกมากเลยนนอันนี้ที่สุกก็สุกแล้วนนค่ะ ใต้ใต้กอสุกแล้วนี่ค่ะ แดงๆอยู่ สามลูก อุ้ยมันจะพยุงไม่ไหวแล้วค่ะ มันเตี้ยแล้วก็มัน <laughs> มันเตี้ยแล้วมันดกค่ะ เนี่ยค่ะ ดูมันสูงจริงๆนะคะ นี่เม็ดผักชีหน้าหวานใหม่ค่ะ มันกำลังแตกอยู่นะคะนี่ เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์น่าจะแตกแล้วค่ะ ทันฟ้าทันฝนอยู่เมื่อค่ะนี่ ได้กินอยู่อีกรอบนึงค่ะ ดูใกล้ๆมันกำลังแตกแล้วค่ะ ทันอยู่ค่ะ เพราะว่ากลัวมันจะติดหิมะแล้วมันจะไม่ทันนะคะนุ่น อันนี้จะเก็บไว้ทำพันธุ์ค่ะ ปีหน้าจะได้มีหวานอีกค่ะ อันนี้สามเดือนน่าจะทันอยู่ค่ะ ทันหิมะอยู่ ปลูกข้างนอกไม่มีติ๋วฮูดอย่างเขาไม่มีบ้านกระจกอะค่ะ ดูค่ะ ต้นน้อยๆมันก็แย่งโตแย่งใหญ่นะคะ อืม อันนี้ต้นเขาเรียกต้นอะไรคะเออผักโหมค่ะ ผักโหมใหญ่บ้านภาษาเหนือเรียกผักโหมนะคะ ภาษาไทยเรียกอะไรก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ค่อยรู้จัก พี่สาวให้มา เดี๋ยวมันก็คงจะเป็นนี่อะค่ะ บานดอกแล้วก็ มันบานดอกแล้ว น่าจะเก็บเอาไว้ ให้มันเป็นพันธุ์ปีหน้าค่ะ เพราะว่าถ้ามันร่วงตรงนี้มันก็จะขึ้นตรงนี้ เพราะปีที่แล้วนะมาปลูกแค่ต้นเดียวมันขึ้นมาเต็มหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ ได้แล้วค่ะ ไปอารมณ์ดี เดี๋ยวไปต้มไก่กันเนาะค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปต้มไก่กินกันค่ะ ต้มไก่ใส่ใบอารมณ์ดีเนาะ ต้มแบบภาคเหนือนะคะ เดี๋ยวใส่หมากแข่นด้วย แล้วก็ใส่คล้ายๆน้ำพริกลาบค่ะ แต่ว่าเราจะใส่ใบอารมณ์ดีลงไปด้วย ไปค่ะ ชอบผักสวนครัว มันยังทันอยู่นะคะ ไม่ได้ปลูกเยอะนะคะปีนี้นนค่ะ ต้นเอ้นี่ หลายต้นอยู่ค่ะ ไปค่ะ ไปต้มไก่กัน